โอเค หลังจากคลิปที่แล้วที่เราส่งของให้เขา เราก็จะมาแชทกับเขากัน เขามาส่งอีกแล้วค่ะ พอดีว่าไม่มีที่อัตโนมัตินะ ที่กดอัตโนอัตโนมัติคืออันไหนอ่ะ ไม่รู้เลย โอ้ย ในที่สุดลูกค้าเขาก็ เขาก็ขอบคุณค่ะ แล้วอารมณ์เขาก็ดีแล้วนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย